โอ้โห ice wall ใหม่โคตรเท่ครับ ice wall Booyah Day นะครับ เท่มากเลย เติมเพชรแค่ 99 เพชรก็รับฟรีนะครับผมใช้ทันทีไปครับ แล้วนี่เลยชุดอธิวรา The Endless นะครับ ชุดพี่ตูนอีกแล้วแหม่สีดำอย่างนี้โคตรเท่นะครับอย่างกับอัศวินรัตติกาลนะฮะ ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวิน รัตติกาลหลบอยู่ในเงารอตอนหนึ่งเงา เธอต้องการเมื่อยามดึกดื่นตอนไม่มีเขา ให้รำคาญอยู่ในมุมมือที่เธอไม่เห็น แม้วิญญาณ <laughs> โคตรเท่นะครับ ก็ชุดก่อนเนี่ยเป็นชุดพี่ตูนสีขาวนะครับ ผม
Chegou a hora,
ก็ต้องบอกเลย ว่าสีขาวเนี่ยก็เอาเรื่องและหล่อเท่มากๆนะครับป้าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปสุ่มกันนะครับ
solta o som.
มีชื่อว่าอธิวรา The Endless นั่นเอง โชคชะตาแห่งความมุ่งมั่นไร้ที่สิ้นสุดนะครับ เห็นเขาบอกว่ามีชุดบูเมริโอเนตกับตัวผู้หญิงด้วยนะฮะซึ่งผมมีหมดแล้วนะครับ และเราสามารถเปลี่ยนโชคชะตาได้ 19 เพชรนะครับ ก็สามารถกดไปเรื่อยๆนะฮะกดไปเรื่อยๆจนกว่าชุดพี่ตูนจะเด้งมานะครับผมก็ทีละ 19 เพชรแต่คือผมเปิดโทรศัพท์สุ่มเล่นๆไปแค่ไม่กี่ครั้งชุดพี่ตูนมาเลยครับ บอกเลยว่าดีมากนะฮะ และให้เราเลือกประตูนะครับ ว่าจะเลือกประตูไหนนะฮะก็จะเป็นของ 3 อย่างนี้นะครับ ผมขอบานกลาง 29 เพชรไปโอ้โหของเกลือ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ Subscribe คลิปนี้คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ใครที่กดติดตามแล้วมันไม่แจ้งเตือนนะฮะรบกวนเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่ให้หน่อยนะครับชุดพี่ตูนมาแม่ไม่ได้ต่อไป
Okay.
499 เฮ้ยถูกมากเลยนะเนี่ย ถูกมากเลยครับผมสำหรับใครที่สุ่มไม่กี่ครั้งแล้วได้ชุดพี่ตูนเนี่ย ถูกมากเลยนะครับ แต่ว่าทำไมชุดพี่ตูนไม่เข้า ผมว่าต้องรีเกมอีกแล้ว
A few moments later.
โย่จะออกไปแตะขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ โคตรเท่มองไปไม่มีหนทางโอ้โคตรเท่นะครับเท่มากเลย เดี๋ยวเอาหนวดไอ้นี่ออกก่อนนะฮะ หนวดขาวเอามาโอ้โหชุดนี้บอกเลยว่าเท่เวอร์นะครับ ผมขาวด้วย ขาวออกดำด้วยคือเท่จัดนะทุกคนฝากกดไลค์ Subscribe นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปลุย rank กันเลยดีกว่า ตอนนี้ rank ก็เพิ่งรีมาได้ไม่กี่วันนะครับ ตอนนี้ยังตึงๆอยู่นะ ตอนแรกเนี่ยว่าจะดันแดงให้นะครับ แต่ว่าผมติดธุระนะครับ เลยไม่ค่อยได้เล่นเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นแดงให้ดูนะครับ แกน่าจะไปไม่ทันละ คนน่าจะดันกันไปหมดละ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเล่นในเกมกันเลยว่าชุดจะสวยแค่ไหน และนี่ก็คือเวลาที่คุณอยากเล่น Free Fire แบบจริง ๆ จังๆ แต่เจออะไรก็ไม่รู้ โอ๊ยโคตรเซ็งเลย
ถ้า ช่วยอยู่กับ ดีไว้ การ์ตูน
ตีถั่วไปไม่ตายอะ
เธอกดวอ
ตายซะ ว่าไงนะเธอ
เปล่าครับ
เอาละเราคนเหรอ
อ๋อ
เชี่ยเชี่ยเธอ เลือด
อ๋อ
เหลือ10ไอ้บ้า มันดักอะไรขนาดนี้เนี่ย
อ๋อ
เชี่ยมันดักเขาเนี่ย
Surprise, motherfucker.
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย เออโป ไอ้เหี้ย
ฮะ
What? What the fuck?
เห็นไหมเขาบอกแล้วไม่ให้เขากังวลได้ไงโปรให้เต็มไปหมด
มันว้ามาหาเลยเมื่อกี้มันอยู่ตรงเสา อยู่ๆมันว้ามาเลย
เธอดูมันอยู่ปะ
จัง ดู ไอ้จังไรเอ้ยหัวร้อนเลยครับเจอโปรใครเคยเจอโปรอะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับแล้วก็ขออภัยที่เสียงเบานะครับเพราะว่าตอนนั้นผมกะจะอัดเล่นแรงเฉยๆนะครับอัดคลิปไปเฉยๆไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปนะครับแต่ตัวเมื่อคืนนายป้อนเจอโปรไอ้ห่า
สุดจัด
น่าเหรอ
สุดจัด
หลุดเด้งออกเลย
เด้งออกเลยแล้วก็ลงแรงกับแคนนะครับ
โอ้ยแบบคนแบกเยอะอยู่โหน้องๆแบกนะ
เฮ้ยแต่ตรงนี้ยังไม่มีคนลงนะเนี่ยรีบมาดิ ตรงนี้ยังไม่มีของเอ้ยตรงนี้ยังไม่มีใครลง เฮ้ยโห มันไม่มีปืนไม่มีปืนตามมาตามมาเร็วไม่มีปืน อยู่สะพานสาม
ข้างบนเหรอ
ลุงเราไปสะพานมาแล้ว
ตัวอยู่สะพานสามตัวไม่มีปืน
ไม่มีปืนเหมือนกัน
สภาพไม่ต่างอะไรจากพวกเราเลยนะเพื่อน
โอ้เป็นงานเป็นงานเป็นงาน เป็นงานเป็นงานเป็นงานนี่เป็นงาน
อยู่ไหน
นี่ไงมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อยู่ สวยสวยสวย
ล้มตัวหนึ่ง แกอย่าเขาซ้ำให้
ติดสโคปทำไมวะเนี่ย
ตายตัวหนึ่ง
สวยครับสวยครับ
มันโหดไปแล้วอะ
ออกมาแล้ว
พูดแมปไปแล้วอะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ตาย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 กลางตายกลางอากาศมีอีกมีอีกมีอีก ตายแล้ว
นี่เหรอ
ตายกลางแม่น้ำเลยฮะเอ้ย
ทำไม
โดนหลังโดนหลัง
เฮ้ย
หลังหลังหลัง
โดนหลัง
ยิงไม่ตายเหรอโทษว่ะ
เป็นไรเพื่อน
อ่า
อยู่ไหน
ไม่นั่นตายกลางแม่น้ำ
กลางงัดหัวแล้วเมื่อกี้
ข้างในพี่ไม้พี่ไม้
เธอยืนอย่างนั้นดิเธอยืนอย่างนั้นดิอยู่ในบ้าน
บ้านเนียนบ้านเนียน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้บ้าน
เอาคาปะ
สองชั้นบ้านสองชั้นเลยเลยครับเลยครับ
เดี๋ยวเราไปเขาไปแล้ว
ตาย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 ดาวอยู่ดาวอยู่ดาวอยู่
ต้องเนวอ
สโคบไม่ล็อกวะ สโคบไม่ล็อกเฉย
บ้านไหน
เป็นเพราะชุดพี่ตูนใหม่แน่เลยครับสโคบเลยไม่ล็อก
บ้านน้องอาร์ม
อย่างเฟี้ยว
สวยกันวะเพื่อน
เฮ้ยมันยังมีคนเหลืออยู่น่ะ
มันคงไม่กล้าเหยียบมาแล้วเพื่อน
เธอเรียกฉันว่าอัศวินรัตติการ เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยขอแต้มขอตัวนี้ขอ
อ้าวเฮ้ยโคลตี้มันดาวอ่ะ
ดาวไปแล้ว
ไม่ทันแล้วเพื่อนยิงจนตาย
จะได้คน
อ๋อมีตัวลงมาแล้วมี
ตรงไหน
ที่ไหนอะ
สองตัว
210อ่ะ100
ติดหัวไปละ
195 195
ตัวผู้หญิง
เราฟังฮะ
มีตัวผู้หญิงก็
นายขึ้นมันฟาร์มเลย
ตรงกูมีอีกตรงกูมีอีกปอนตรงกูมีอีก
โอเคเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต้มหลังเข้าไปก่อนแต้ม
โอ้ย
เจ็บเข้าหัวปะ
อ๋อปอนนี่เนี่ยตรงนี้มันกลางไอ้บอลอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะ ที่เรายิงเข้าหัว
มันบั๊ก ค้างอะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว้าวเกือบตาย
เดี๋ยวแม่ชูให้ลูก
เลิศมาก
นอนปั๊มยาเลย
เฮ้ยทำไมหนู
โหโคตรขัด
ปอนลงไปปอน
โคตรกระตุก
อุ้ย
มีเยอะ
เลยอะ
มันตายไปแล้ว
ปอนมีเยอะเอาไม่ให้หมดเอาไม่ให้หมด
เฮ้ยทำไมไอ้วอลไม่ติดวะ
นายนะเพื่อนที่เดี๋ยวเขายิงปืนฮิวให้
แต่มันขึ้นชาร์จมา
เลือดเต็มพอดี
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
ยาหมดพอดี
ดาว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 
สวยสวยเพื่อน
เขาเหมือนเขาเล่นกันสองคนอะ
เหมือนเราเล่นกัน
มีตรงนี้สองตัว ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เลยนี่
ไปเลยไปเลย
ตายปะ
เอ้ามันกระโดดเอาสองเขียวมายิงนี่ สวยเพื่อน
เออ
ยิงยิงซ้ำซ้ำเอ้ยแม่ซ้ำ
สวยครับ สวยครับสวยครับ
ทุบทุบนายมันกี่วะ
น่ารักจุงตังโอ้โหไม่ต้องละ
ไอวอลเยอะมาก
ไหนอะ ไม่ได้ไอ้วอลสักลูกเลยขอไอ้
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยแต่ไม่มียาแต่ไม่มียา
เก็บไปตัวเองอันนี้พี่เก็บของนิดนึง
ติ้ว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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน่ารักจุงชุบพี่ตูนแม่งโหดว่ะชุบพี่ตูนแม่งโหดว่ะคลิปนี้
เอ้าพี่พร
มีคน ยิงให้
ตายเพื่อน
สวย
สวยสวยเอาเรื่องเลยตีเก็บแต้มตีดิ
ทำไม ยิงไม่แม่นเลยวะแต่มีที่ซ่อมต่อเลย
มีเพื่อนมีหนึ่งเอาไป แต่เกาะนี้แตกว่ะโดนยิงตัวเต็มๆเลยเนี่ย ตังเอ้ยมีคนอยู่นี่มีคนอยู่นี่มีคนอยู่นี่
โอ้ยเล่นไม่ได้ ว่ะ
ดาวดาวดาวหนึ่ง
น่ะมันมากระตุกตอนคนอะ
ฮะ แล้วใครดาวเขาโดนดาวเนี่ย
บาเลตบาเลตบาเลตโดนบาเลต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่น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 
อ๋อกูโดนบาเลตว่ะ มีคนกดไลค์ให้ขอบคุณครับ
กดหนูกดนี่แหละ
เฮ้ยมันวิ่งมาดึงกันแต่เมื่อไหร่อ่ะนี่ก็ไม่ได้วิ่งไปซ้ำไม่รู้
บาเลตอะ
เฮ้ยบาเลตคมเกิน
เออไปเล่นคมจัด
สวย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 ระเบิดระเบิดสวย
ระเบิดเอาเรื่องว่ะ
ยาไม่มีอ่ะ
ไม่มี
มันจะตายละสวยสวยสวย
อุ้ย
ขึ้นเลย
มันมีเตี้ยมาแสงก่อน
โอ้ดาวยาไม่มี เลือดพี่ไม่มีมาปอนตาย
มาชุบกันแล้วมาชุบกันแล้ว ชุบกันแล้ว
ไม่รอด
ไม่รอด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 
มันชุบกันอยู่อ่ะ
ชุบกันอยู่ชุบกันอยู่
แต่ถ้าปั๊ม5-6 กล่องก็ได้อยู่
<coughs> นี่มียาแล้วอะ
พี่ก็ไม่มียา
มีแต่งัดเลยนะแต่
ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
ไม่รอดมันไม่ถึง
โอ้มันดักดีกว่า
ตายวงก่อน
โอ้
เหมือนมันดีดขึ้นหัว
สวยครับ
ที่ห้าไงนะ
บวก38สวยอยู่ ที่ห้าที่ห้าก็ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นโซโล่ดูความสวยของชุดกันว่ามันจะเท่ขนาดไหน ตายซะ ฮะ Let's go ชุดพี่ตูนฟาร์มาร์ว่ะขึ้นชื่อปืนที่ TAMMER ไม่ถนัดก็ต้องเป็นฟาร์มาร์อยู่แล้ว ปืนที่ TAMMER เล่นแทบจะไม่ได้เลยไม่ได้เลยดีกว่าถ้าไม่กดสับสะขบโง่ๆ ตายซะ อัดตัวนิ้วนิ้ว วิ่งอย่างนี้เชิงไม่มีมันไม่ขึ้นหัวเองนะครับ <laughs> มันไม่ขึ้นหัวเองนะครับ มีปืนมั้ยเนี่ย มีปืนไม่ส่วนด้วย โคตรเทพ ตายซะ สวย ตองควง let's go ได้สองควงว่ะ โคตรเท่เลยอะแต่เพื่อนบอกว่า คนอื่นที่มองเรานะครับเขาเห็นกระเป๋าชุดนี้มันกดซ่อนกระเป๋าได้นะครับเนี่ยเห็นไหมเราจะไม่เห็นกระเป๋าแต่ว่าเพื่อนผมบอกว่าเห็นกระเป๋านะครับ ทำไมพี่แต้มใส่กระเป๋าหมูมาอ้าวผมงงเลยเป็นกระเป๋าหมูชมพูไง ผมใส่เล่นนะฮะแต่กดซ่อนกระเป๋าไว้แต่มันยังแสดงอยู่นะครับงงเลยทำไมพี่แต้มใส่กระเป๋าหมูมาไม่ตึงเท่าไรหรอกแต่เงียบนะฮะ เหมือนจะแคมป์กันครับ เพราะมันเป็นการเล่นโซโล่นะครับนี่ไง นี่ไง ดักลูดมาดิไม่ต้องยิงหัวด้วย ในเมื่อนายดักลูดแล้วอย่างนี้ดักอย่างเงียบลูดอย่างนิ่งลงแรงฆ่าให้ตายพอนะฮะอย่าไปอะไรมากเลยยิงหัวนะครับใครจะยิงก็แล้วแต่นะครับยิงได้ก็ไม่ต้องแอคไปบังคับให้คนอื่นยิงตามนะ ไม่ใช่ตัวเองเพิ่งหัดยิงหัวได้แล้วไปเห็นคนอื่นยิงตัวบอกอ๋อไก่อัดตัวนะครับ เกมไม่ได้สร้างมาเพื่อ ให้คนยิงหัวนะฮะ เกมสร้างมาเพื่อให้ยิงกันแล้วก็เอาชีวิตรอดนะครับใครอยากเล่นแบบไหนเล่นครับ ใครอยากเล่นยิงหัวอย่างเดียวเล่นไปครับแต่พอยิงหัวยิงเขาไม่ตายและโดนเขายิงตายจะมาว่าเขาอัดตรงอัดตัวไม่ถูกนะครับผมมองว่ามันไร้สาระนะไอ้พวกบังคับคนอื่นให้ทำตามเนี่ยอยากเล่นอะไรก็เล่นเป็นตี มีหลักการเฉย <laughs> ตายไปดิ อะไรครับเนี่ย F14 มัน nerf มันยังโกงอยู่นะฮะ นะ แต่ชุดนี้เนี่ยเท่จัดเลยมันเท่ตรง ไอสัญลักษณ์พี่ตูนเป็น โลโก้พี่ตูนใช่ไหม โลโก้อะโลโก้บอดี้สแลมเหรอ เนี่ยเป็นหมูป่านะครับหมูป่ามีเขี้ยวมีอะไรนะเท่มากเลยนะฮะ เท่เท่เท่น่าจะเป็นโลโก้นะครับ เห็นอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายอะดิ ตายไป ลองกองอะไรมาขายแถวบ้านวะเนี่ย เล่นเกมอยู่เพื่อน มัวแต่จะขว้างระเบิดสูตรจนลืมไปว่าใครเขาก็กลัวระเบิดสูตรอะเขาคงจะอยู่ให้โดนอะ ตัวอีกแล้ว โอ้ยยิงไม่หัวเลยสายแคมป์เหรอมาจากไหนอะ เหมือนแทบไม่มีของเลยนะตัวนี้เหมือนแทบไม่มีของเลยไม่น่าจะแคมป์บนป้ายนะครับ นั่นไงแล้ว มันน่าเข้าไปชื่นชมซะจริงๆ ตาย ไอ้เหี้ยโคตรตุ๋ยนึกว่ายิงกันตายแล้ว <laughs> ยังตุ๋ยไอ้ห่าตุ๋ยตายบางที บวกอยู่นะ นี่3 4จัดไปเด้ เอาละครับคุณผู้ชมคงจะเห็นความเท่ของชุดนี้ไปแล้วนะครับก็ราคาถูกมากเลยอย่าลืมไปสุ่มมาหาใช้กันนะครับผมแล้วก็ทั้งวันนี้เจอโปแล้วก็เล่นกับเพื่อนแล้วก็เล่นโซโล่นะครับก็ผมอาจจะทำคลิปเล่นคนเดียวไปหลายคลิปแล้วทุกคนน่าจะเบื่อกันนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมเล่นกับเพื่อนๆเล่นกับใครอีกหรือว่าไปเล่นแนวสนุกฮาๆอย่างนี้อีกนะครับก็บอกได้นะครับผมอยากให้เล่นอะไรบอกได้นะครับผมไม่จำเป็นว่าผมจะต้องรีวิว skin ปืนกระชุดไปอย่างเดียวนะครับผมให้เล่นกับคนอื่นก็ได้นะครับโอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถดูคลิปอื่นได้ข้างล่างเลยครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ